ตอนที่หนึ่งขีดห้าเฮ้ย แม่งเอ๋ย บ้าอะไรวะเนี่ย ทันทีที่เปิดประตูตู้เย็นออกกว้าง ซองจูก็ได้แต่ยืนนิ่งค้างอยู่ตรงนั้น ภาพตรงหน้าที่เห็นมันไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน ภาพของตู้เย็นที่ตอนนี้มันอัดแน่นไปด้วยวัตถุดิบสำหรับทำอาหาร เขาใช้ชีวิตร่วมกับจองอูมาเป็นเวลากว่าสองสัปดาห์แล้ว ตลอดช่วงเวลานั้น บรรยากาศภายในห้องเปลี่ยนไปจากเดิมอย่างมาก และมันเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ทำให้ซองจูหงุดหงิดใจอย่างที่สุด ไอ้ของพวกนี้ก็ด้วย ซองจูจะไม่ทำอาหารกินเองที่บ้านอย่างเด็ดขาด เหตุผลมันก็มีอยู่ร้อยแปดพันเก้า แต่ที่สำคัญที่สุดก็คือเรื่องกลิ่น ที่มันจะเหม็นคลุ้งติดไปทั่วห้อง แน่นอนว่าเรื่องนี้สามารถแก้ปัญหาได้ด้วยการใช้เครื่องระบายอากาศ แต่ในความเป็นจริงฮันซองจูเป็นมนุษย์ ประเภทที่ชอบเปิดหน้าต่างรอบบ้านออกกว้างๆ ทิ้งไว้ตลอดวันให้อากาศได้หมุนเวียนอย่างสะดวก แม้ว่านั่นจะไม่ช่วยในการรักษาบรรยากาศก็ตามแต่ แล้วเขาก็เป็นพวกจมูกไวต่อกลิ่นอาหารเสียด้วย แต่ถึงจะเป็นแบบนั้น มนุษย์เราก็ยังคงต้องกินอาหารเพื่อดำรงชีวิตอยู่ดี ส่วนมากแล้วมินซิกจะเป็นคนเอาอาหารมาส่งให้เขาวันละครั้ง หรือไม่เขาก็สั่งอาหารมาที่ห้องเองบ้าง แต่นี่มันเรื่องบ้าอะไรกัน ตู้เย็นเขามันเริ่มอัดแน่นไปด้วยวัตถุดิบสำหรับทำอาหาร แน่นขนาดที่แทบจะหาช่องว่างไม่เจอเลยทีเดียว ซึ่งมันก็หมายความว่าต่อไปนี้จะมีอาหารถูกปรุงขึ้นในครัวทุกๆมื้อ แล้วกลิ่นก็จะต้องคละคลุ้งไปทั่วห้องอย่างไม่ต้องสงสัยเลย ในสถานการณ์ปกติ ด้วยนิสัยของเขาแล้วคงเดินไปบอกอีกฝ่ายให้รู้แล้วรู้รอด แต่นี่มันไม่ใช่เขาไม่กล้าพอที่จะทำแบบนั้น ถึงในความเป็นจริงแล้วห้องนี้จะไม่ใช่ห้องของหมอนั่นเหมือนกัน แต่ว่าคงไม่มีใครที่ไหนยอมอดข้าว เพียงเพราะเป็นคำสั่งของคนนิสัยเสียอย่างเขาหรอก สุดท้ายเขาก็ทำได้แค่ทนต่อไป แล้วฮันซองจูคนนี้ก็เกลียดความจริงข้อนั้นเสียด้วยสิ เขาทำเพียงปิดประตูตู้เย็นอย่างแรงด้วยอารมณ์ที่พุ่งปรี๊ดขึ้นมา ก่อนจะเดินกลับเข้าไปในห้องนอนของตัวเอง จริงๆเลย ทำอะไรอย่างใจไม่ได้สักอย่างแบบนี้มัน บ่นพึมพำด้วยความโกรธที่มันพลุ่งพล่าน เสียจนไม่สามารถอดกลั้นได้อีกต่อไป คนแบบเขาที่แม้แต่พี่น้อง ที่คุ้นเคยกันดียังไม่สามารถทนอยู่ด้วยได้ กลับใช้ชีวิตอยู่ร่วมชายคาเดียวกับใคร ที่ไหนก็ไม่รู้มาได้เป็นสัปดาห์แล้ว บอกใครไปก็คงไม่ใครเขาเชื่อ ถ้าเป็นคนอื่นเขาคงไล่ตะเพิดออกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แต่ผู้บุกรุกคนนี้ดันเป็นคนรู้จักของดงฮยอน รุ่นพี่สมัยมหาวิทยาลัยที่ควบตำแหน่ง ผู้บริหารของบริษัทที่เขาสังกัดอยู่ด้วยนี่สิ ไม่ใช่แค่นั้น คนอย่างชินดงฮยอนไม่มีทางให้ความช่วยเหลือใคร ด้วยเหตุเพียงแค่ว่าเขาคนนั้นคือลูกพี่ลูกน้องของเพื่อน ซึ่งความจริงข้อนั้นซองจูเองก็รู้อยู่แก่ใจดี ฟันธงได้เลยว่า ไอ้บ้าคิมจองอูอะไรนั่น จะต้องกำลังตกอยู่ในสภาวะที่ยากลำบากอย่างมาก หรือไม่ก็มีเหตุผลอะไรบางอย่างที่ไม่สามารถจะบอกกับใครได้ การเผชิญหน้ากับคนที่มีนิสัยแบบนั้น ทำให้เขาไม่สามารถคาดเดาได้เลยว่า อีกฝ่ายจะพูดหรือจะตอบโต้อะไรกลับมาบ้าง และซองจูก็ไม่ปรารถนาให้มันเป็นแบบนั้น แต่นั่นไม่ได้หมายความว่าเขาพอใจจะอยู่ร่วมกับอีกคนหรอกนะ ถึงอย่างไรสิ่งที่เกลียด มันก็คือสิ่งที่เกลียดอยู่วันยังค่ำ ถึงเขาจะพยายามอดทนอดกลั้นมากแค่ไหน แต่บางครั้งมันก็เป็นเรื่องยากเย็นเสียเหลือเกิน ในวันนี้ก็เช่นกัน ซองจูผู้มีอารมณ์แปรปรวนง่าย และกำลังพยายามอดกลั้นต่อความโกรธที่พลุ่งพล่าน เขาหยิบแก้วกาแฟออกมาจากเครื่องชงกาแฟ แล้วในตอนนั้นเอง อ้าวพี่ครับ วันหลังถ้าอยากดื่มกาแฟก็บอกผมสิครับ ผมจะได้ไปซื้อแบบที่มันอร่อยๆมาให้ มินซิกโผล่พรวดพราดเข้ามาในครัว ด้วยท่าทางตื่นตระหนกจนเกินเหตุ มือทั้งสองข้างของเจ้านั่นหอบหิ้วถุงอาหาร ฟาสต์ฟู้ดเยอะแยะจนดูพรุงพรังไปหมด ก่อนจะพูดแบบนั้นออกมาเนี่ย นายได้แหกตาดูบรรดาถุงที่ตัวเองหิ้วมาแล้วหรือยัง ถ้ายังหิ้วกาแฟมาด้วยอีก นายคิดว่ามันจะยังเหลือมาถึงฉันไหม คิดจะให้ฉันดื่มกาแฟที่หกหมดแล้วอย่างนั้นเหรอ มินซิกเพียงหัวเราะคิกคักอย่างไม่ได้ถือสาหาความอะไรนัก กับคำพูดคำจาเหน็บแนมจากอีกฝ่ายที่ได้ยินอยู่เป็นปกติ โธ่ พี่ก็จริงๆเลย ผมก็มีวิธีหอบมาได้ครบหมดอยู่ดีแหละครับ ผมทำหน้าที่เป็นผู้จัดการให้พี่มาห้าปีแล้วนะ ถ้าแค่นั้นยังทำไม่ได้ก็คงเกินเยียวยาแล้วละครับ ซองจูหัวเราะคิกคักออกมา ขณะที่มองดูมินซิกพูดจ้อเรื่อยเปื่อยอย่างคนช่างคุย ในขณะที่มือก็ง่วนกับการจัดการนำข้าวของมากมายที่อยู่ในถุงออกมาข้างนอก อย่างไรเสียเจ้านี่ก็เป็นหนึ่งในคนไม่กี่คน ที่ยอมรับกับความหัวร้อนง่ายของเขาได้ ว่าแต่ทำไมเป็นแฮมเบอร์เกอร์ล่ะ นายไม่ใช่หรือไงที่คอยบ่นเรื่องห้ามกินอาหารฟาสต์ฟู้ดนะ อ๋อ อันนี้เหรอครับ พี่จองอูเขาบ่นว่าอยากกิน ผมก็เลยซื้อมาให้นะครับ พี่เองก็ไม่ได้อยู่ในช่วงที่ต้องระวังเรื่องรูปร่างแล้ว จะกินบ้างสักครั้งมันก็มักไม่เป็นไรพี่ครับ พี่ครับ แล้วนั่นพี่จะไปไหน ไม่กินก่อนแล้วค่อยไปล่ะครับ ไม่กงไม่กินมันแล้วเวนเอ๋ย ซองจูไม่ได้รอฟังที่มินซิกพูดจนจบ ก็พาเดินหนีกลับเข้าห้องนอนไปในทันที พร้อมกลับปิดประตูเสียงดังปัง ไอ้โง่เอ๋ย บ่นพึมพำทั้งที่ตัวยังยืนพิงอยู่กับประตูห้อง และในมือก็ยังคงถือแก้วมักเอาไว้ ไม่ได้วางลงให้เรียบร้อย แต่ถึงกระนั้นความโกรธก็ไม่มีทีท่าว่าจะลดทอนลงเลย ซองจูก้าวฉับๆเข้าไปด้านในห้อง ก่อนจะวางแก้วมักที่มีกาแฟอยู่เต็มแก้ว ลงที่โต๊ะข้างเตียงแล้วจึงทิ้งตัวลงบนเตียงนอน ไอ้ตัวไม่ได้เรื่องนั่น เอาแต่บอกว่าต้องดูแลรูปร่างอยู่เรื่อย จะกินอาหารฟาสต์ฟู้ดไม่ได้อย่างเด็ดขาด แต่นี่แค่ไอ้คนที่โผล่มาจากไหน ก็ไม่รู้บ่นว่าอยากจะกินขึ้นมาแค่นั้นแหละ ถึงกับรีบซื้อมาประเคนให้ทันทีเนี่ยนะ แล้วยังมีหน้ามาทำตัวมีน้ำใจ ด้วยการบอกว่าซื้อมาเผื่อด้วย เฮ้อ น่าขอบคุณเสียเหลือเกิน ไม่รู้เลยนะเนี่ยว่าฉันก็กินมันได้ด้วย แล้วยังมาตีหน้าซื่อไม่รู้เรื่องอีก ไอ้เลวเอ๋ย ซองจูดีดิ้นไปมาบนเตียงใหญ่ พร้อมกับสบถคำด่าออกมามั่วซั่วไปหมด ถึงซองจูจะเป็นประเภทอารมณ์ขึ้นขึ้นลงลง เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายอย่างไร แต่ในเมื่อเป็นคนของเขา ก็ควรจะแยกแยะอารมณ์เขาออกสิ แม้ว่าสำหรับซองจู คนของเขาจะแบ่งแยกออกไปหลากหลายแบบ เช่นเดียวกับนิสัยของเขาแต่แน่นอนว่าหนึ่งในนั้น มันหมายถึง คนที่สามารถเข้าถึงความรู้สึกของเขาได้ ถึงมันจะดูแปลกประหลาด แต่ในบรรดาคนที่อยู่ในขอบเขตนั้น ก็มีชื่อของฮันซองฮี น้องชายที่เขาเกลียดเข้าไส้รวมอยู่ด้วย ซองจูเชื่อใจเขามากกว่าที่คิด เพราะอย่างไรเสียก็เป็นพี่น้องสายเลือดเดียวกัน ซึ่งซองฮีก็รับรู้ในความจริงข้อนี้ดี สำหรับคิมมินซิกเองก็คืออีกคนที่ได้ผ่านเข้ามา ยืนอยู่ในเส้นมาตรฐานอันแปลกประหลาดของการเป็นคนของฮันซองจู อย่างไม่ต้องสงสัย แต่หมอนั่นกล้าดีอย่างไร ถึงได้มองข้ามความรู้สึกของเขา ยิ่งคิดถึงความจริงที่เกินจะรับได้นั่นแล้ว ก็ยิ่งทำให้ซองจูได้แต่กัดฟันกรอด ไม่ว่าจะคิดดูอย่างไรเรื่องมากมายทั้งหมด ก็มักจะมีไอ้มนุษย์ที่ไม่เป็นที่พอใจสำหรับเขาโผล่มาด้วยเสมอ ทันทีที่ซองจูนึกถึงจองอู เขาก็รู้สึกว่าอัตราการเต้นของหัวใจเขามันค่อยๆ เพิ่มขึ้นมาทีละนิด ที่จริง ทั้งหมดที่ซองจูทำก็เหมือนเป็นการเอาแต่ใจแบบเด็กๆ แม้แต่ตัวเขาเองก็รู้แก่ใจดี มันเป็นความรู้สึกเจ็บใจและไม่พอใจ เหมือนว่าตัวเขาถูกแย่งคนที่เขาเชื่อใจและไว้ใจไป ถึงอย่างนั้นด้วยนิสัยของเขาก็ทำให้ ไม่สามารถแสดงออกอย่างตรงไปตรงมาได้ ก็เป็นแบบนี้มาตลอด สามสิบ กว่าปีแล้ว อยู่ๆจะให้มาเปลี่ยนกันภายในวันเดียว คงเป็นไปไม่ได้ ซองจูค่อยๆหุบริมฝีปากที่เบะออกกลับคืนมา หน้าที่ก็ไม่ใช่ยังซื้อมาอีก แม่งเอ้ยน่าหงุดหงิดชะมัด ในขณะที่บ่นพึมพำอยู่อย่างนั้น จู่ๆก็นึกขึ้นมาได้ว่าตอนที่ไปเปิดตู้เย็นเมื่อครู่ เขาเห็นแอปเปิลแช่อยู่ในตู้ลูกหนึ่งด้วย อีกเดี๋ยวพอมินซิกกลับออกไปแล้ว หลังจากตอนนั้นเขาค่อยออกไปเอามากิน อย่างน้อยก็คงจะพอประทังความหิวไปได้บ้าง ในตอนที่เขากำลังลังเลอยู่ว่าจะยอมแพ้ เรื่องออกไปหาอะไรกินแล้ว ก็นอนกลางวันแทนดีหรือไม่นั้น ใครบางคนก็มาเคาะประตูห้องนอนของเขา ก็บอกว่าไม่กินไง รีบๆ ออกมากินข้าวซะ แน่นอนว่าเขาคิดว่าอีกคนคือมินซิก ถึงได้ตะโกนตอบออกไปทันทีแบบนั้น แต่เสียงที่ตอบกลับมามันกลับไม่ใช่คนที่คิดไว้ ซองจูที่ตื่นตกใจกับความจริงนั้นถึงกับกระเด้งตัวลุกขึ้นมา แล้วจ้องเขม็งไปยังบานประตูที่ปิดสนิทอยู่ มันจะเย็นหมดแล้ว แน่นอนว่าน้ำเสียงทุ้มต่ำและหนักแน่นแบบนี้ เป็นของจองอูอย่างแน่นอน ซองจูเริ่มขมวดคิ้วมุ่นด้วยความไม่พอใจอีกครั้ง อะไรกันเตรียมเผื่อด้วยหรือไง บ่นพึมพำด้วยน้ำเสียงที่คิดว่าเบา พอที่จะไม่เล็ดลอดออกไปให้ อีกคนที่อยู่หลังบานประตูได้ยินด้วย แล้วยังกัดเล็บตัวเองไปพร้อมกันอีก โดยซองจูก็ไม่ได้รู้ตัวเลยว่าตัวเขาได้แสดงนิสัยในตอนเป็นเด็กออกมา ไหนจะการกลิ้งตัวไปมาบนเตียง ราวกับกำลังต้องการประท้วงนั่นด้วย ผ่านไปหนึ่งชั่วโมงได้แล้วมั้งเนี่ย แต่ยังเงียบอยู่เลย ลองเอาหูไปแนบกับประตูที่ปิดสนิทนั้นดู ก็ไม่ได้ยินเสียงอะไรเลย ไม่ใช่ว่าเขาไม่รู้จักนิสัยของซองจู อีกคนคงไม่ยอมออกมาข้างนอกง่ายๆแน่ ถ้ายังไม่หายโกรธ ฝ่ายนั้นก็จะเอาแต่เก็บตัวเงียบอยู่อย่างนั้น ถึงเขาจะอยากกลับแต่ก็ทำไม่ได้ ได้แต่ถอนหายใจออกมาเล็กน้อย ก่อนที่มินซิกจะเคาะ ก๊อก ก๊อก ลงบนบานประตูที่เหมือนกำลังรอคอยเขาอยู่ พี่ครับมากินข้าวเถอะนะ พี่คงจะไม่ชอบแฮมเบอร์เกอร์ ผมก็เลยออกไปซื้ออย่างอื่นมาให้แทนแล้วนะครับ พี่จะอดอาหารแบบนี้ไม่ได้นะ ผมโดนท่านประธานบ่นหูชาแง่ๆนะครับ พี่ครับ ฟังเสียงที่พยายามออดอ้อนราวกับเด็กน้อยของมินซิกแล้ว ก็ทำให้ซองจูเกิดรู้สึกเวทนาอีกฝ่ายขึ้นมา ดูเหมือนว่ามินซิกจะเข้าใจไปว่าที่ซองจูโมโนนั้นเป็นเพราะเขาไม่พอใจ ที่ต้องกินแฮมเบอร์เกอร์ที่เจ้าตัวซื้อมา อย่างไรเจ้านั่นก็ไม่มีทางจะคิดถึงว่า ที่ซองจูทำตัวราวกับตาเฒ่าขี้น้อยใจ ประชดประชันแบบนี้นั้น เป็นเพราะเขากำลังงอนอยู่ต่างหาก นี่จะมีใครเข้าใจเขาบ้างไหมเนี่ย คิดเช่นนั้นแล้วซองจูก็ได้แต่ถอนหายใจออกมา ไอ้เจ้าโง่เอ๋ย นั่นเพราะนายไม่ได้ซื้อมาให้ฉันแต่ซื้อให้คนอื่นต่างหากบ่นพึมพำเสร็จเจ้าตัวก็ลุกขึ้นจากที่นอนถ้าขืนเขายังประท้วงต่อไปมีหวังอีกเดี๋ยวเจ้ามินซิกคงได้ร้องให้น้ำตานองหน้าแล้วก็โทรไปฟ้องดงฮยอนแง่แง่แล้วถึงตอนนั้นดงฮยอนก็จะต้องโทรมาหาเขาด้วยตัวเองพร้อมกับข่มขู่เขาว่าถ้ายังจะทำแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆก็จะย้ายมินซิกให้ไปดูแลคนอื่นแล้วก็จะส่งผู้จัดการคนเก่าอย่างยองอุกที่เพิ่งได้เลื่อนตำแหน่งไปอยู่ฝ่ายบริหารมาคอยควบคุมดูแลเขาแทนเสียแค่คิดถึงตรงนั้นซองจูก็รู้สึกขนลุกเกลียวขึ้นมาเลยทีเดียวเขาไม่มีทางยอมให้คนอย่างยองอุกที่เป็นไม้เบื่อไม้เมากันมาตลอดคนนั้นได้หวนกลับคืนมาอีกครั้งแน่รู้แล้วน่าไอ้เจ้านี่นายนี่มันช่างเป็นคนที่มีพรสวรรค์โดดเด่นในด้านการสร้างความรำคาญใจให้คนอื่นดีเหลือเกินนัก ตอนที่ หนึ่งขีดหก ในขณะที่บ่นพึมพำอยู่อย่างนั้นเขาก็เดินไปเปิดประตูทันทีที่ประตูเปิดออกภาพที่ปรากฏตรงหน้าก็คือเจ้ามินซิกที่ดวงตาเอ่อคลอด้วยหยาดน้ำตากำลังนั่งคุกเข่าอยู่ตรงหน้าประตูและใบหน้าไร้อารมณ์ของจองอูที่กำลังมองมาที่มินซิกซองจูกระพริบตาทีหนึ่งก่อนจะหันไปส่งเสียงคำรามใส่ร่างที่คุ้นเคยกันอย่างดีของเจ้ามินซิกนี่มินซิกหน้าตาก็ไม่ค่อยจะดีอยู่แล้วทำไมยังมาทำอะไรแบบนั้นอีกฉันก็ออกมากินข้าวแล้วนี่ไงเลิกร้องไห้ได้แล้วมาไม่ร้องแล้วครับบอกว่าจะไม่ร้องทั้งที่ดวงตายังมีหยาดน้ำตาเอ่อคลออยู่แล้วยังมีหน้ามาหัวเราะคิกคักให้กับเขาที่อดอาหารประท้วงซองจูเห็นสภาพแบบนั้นของมินซิกแล้วได้แต่ยักไหล่อย่างหน่ายใจให้ทีหนึ่งแล้วจึงเดินไปทางห้องครัวสักพักซองจูก็รู้สึกถึงเสียงฝีเท้าของมินซิกที่กลับมาร่าเริงก้าวตามหลังเขาที่เดินอย่างเนิบนาบมาติดๆซื้ออะไรมาล่ะผมซื้อของโปรดของพี่มาทั้งนั้นเลยมีทั้งสลัดปลาแซลมอนใส่อะโวคาโดกับขนมปังโฮลวีตธัญพืชครับถ้าเกิดว่าของพวกนี้ยังไม่ถูกใจพี่อีกผมก็ยังซื้อสลัดอกไก่ใส่เห็ดมาให้ด้วยนะครับพี่อยากจะลองกินอันไหนก่อนดีครับแซลมอนถ้าอย่างนั้นผมเอาสลัดเห็ดไปใส่ตู้เย็นไว้ให้นะครับพรุ่งนี้เช้าพี่ก็ค่อยเอาออกมากินนะครับอืมขอบใจซองจูพูดขอบคุณมินซิกทั้งๆที่ไม่ได้หันกลับไปสบตาอีกฝ่ายแม้การหันกลับไปมองอีกคนสักครั้งก็ไม่ได้เสียหายอะไรแต่ที่เขาดื้อดึงไม่ยอมทำแบบนั้นออกไปก็เป็นเพราะจองอูนั่นแหละห้องของซองจูและห้องของจองอูอยู่ห่างไกลกันคนละฝั่งเหมือนขั้วโลกเหนือกับขั้วโลกใต้ภายในห้องชุดสุดหรูที่มีพื้นที่ขนาดใหญ่กว่าเจ็ดสิบพยองพยองหน่วยวัดความกว้างของที่ดินแบบเกาหลีหนึ่งพยองเท่ากับ สามจุดสามศูนย์ห้าเจ็ด ตารางเมตรซึ่งใหญ่เกินกว่าที่จะใช้ชีวิตอยู่เพียงลำพังทั้งที่พวกเขาทั้งคู่พักอาศัยอยู่กันคนละมุมห้องแต่ว่าคนคนนั้นกลับเดินมาถึงหน้าห้องเขาด้วยความจงใจแล้วมันก็น่าสงสัยด้วยว่าจองอูตั้งใจมาถึงนี่เพื่อเรียกให้เขาออกมากินข้าวหรือเปล่าหากอีกคนก็เป็นพวกที่ซับซ้อนแบบเดียวกันกับเขาหากอีกคนตั้งใจมาเพื่อสั่งให้เขาออกมากินข้าวแล้วแล้วก็ไม่รู้ว่าตอนนี้จะกำลังหัวเราะเยาะเขาอยู่ในใจหรือเปล่าซองจูก็ได้แต่หวังว่าจองอูคงจะไม่ได้เป็นคนแบบนั้น มันคงไม่ใช่เรื่องที่ดีนักถ้าหากมีพวกเข้าใจยากมารวมกันอยู่ที่นี่ถึงสองคนเขาเดินมาถึงในครัวทั้งที่ยังไม่ทันจะได้จัดการกับจิตใจที่ว้าวุ่นของตัวเองสิ่งแรกที่ปรากฏเข้ามาในกรอบสายตาทันทีที่เหยียบเข้ามาภายในนี้คือบรรดาถุงอาหารที่ยังอยู่ในสภาพเดิมไม่มีร่องรอยถูกเปิดออกแต่อย่างใดเขาหันขวับกลับไปพร้อมทำหน้านิ่วคิ้วขมวดโดยที่อีกฝ่ายไม่ทันได้ตั้งตัวทำเอามินซิกตกใจมือไม้สั่นรีบพูดแก้ตัวเป็นพลวันเออคือนั่นมันคือพอผมออกไปซื้อมาให้พี่แล้วผมก็รีบไปหาพี่ก่อนก็เลยขอโทษครับผมจะรีบจัดการให้เดี๋ยวนี้เลยครับซองจูรีบเอื้อมมือออกไปคว้าต้นคอของเจ้ามินซิกเอาไว้ทันทีขัดขวางอีกฝ่ายที่กำลังจะพุ่งตัวไปทางโต๊ะอาหารซึ่งเจ้าตัวก็ทำได้เพียงยื่นแขนทั้งสองออกมาอย่างพยายามตะเกียกตะกายจะไปให้ถึงให้ได้เฮ้ออยู่เฉยๆสิตั้งสติหน่อยซองจูทนมองดูสภาพนั้นของอีกฝ่ายไม่ได้ถึงกับต้องตะโกนเสียงดังออกมาสติของมินซิกจึงกลับมาทันทีราวกับกดสวิตช์นี่พวกนี้มันอะไรทำไมนายยังไม่กินมินซิกจ้องเขม็งมาราวกับต้องการถามว่าเรื่องที่เขาไปซื้อข้าวของตัวเองมาแต่ยังไม่ได้กินนั่นน่ะมันเป็นปัญหาตรงไหนเห็นเช่นนั้นซองจูจึงหลุดเสียงขำฮือที่ดูเหมือนคนหายใจสะดุดเสียมากกว่าก่อนจะพึมพำออกมาเจ้าโง่เอ๋ยมันเย็นหมดแล้วแบบนี้กินไปจะได้รสชาติอะไรนี่ไหนล่ะทำไมถึงไม่กินทันทีที่หันกลับไปด้านหลังภาพใบหน้าไร้อารมณ์ของจองอูก็ปรากฏชัดเข้ามาในกรอบสายตาซองจูส่งสัญญาณผ่านทางสายตาให้อีกฝ่ายรีบๆตอบคำถามเขามาเสียทีเจ้าตัวยักไหล่ก่อนจะเปิดปากตอบให้ฉันกินคนเดียวมันก็ยังไงไงอยู่ถึงแม้ว่ามันจะไม่ใช่เหตุผลที่พิเศษอะไรแต่มันกลับเป็นคำตอบที่ถูกใจซองจูขึ้นมาเสียอย่างนั้นแม้ในความคิดเขาไม่ค่อยจะพอใจสักเท่าไหร่ที่ตัวเองเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาแบบนี้แต่ในวันนี้เขาตัดสินใจแล้วว่าจะร่วมมื้ออาหารกับจองอูช่างเถอะหิวแล้วรีบกินเถอะแล้วเขาก็ขยับฝีเท้าเดินไปเป็นคนแรกก้าวเดินเร็วๆไปยังตู้เก็บจานหยิบจานจากในตู้ออกมาแล้วมาจัดการแกะห่ออาหารพวกนั้นออกจองอูที่เอาแต่จ้องมองซองจูกับมินซิกในตอนแรกก็ตั้งสติขึ้นมาได้แล้วก้าวเร็วๆเข้าไปช่วยจัดโต๊ะหลังจากวันนั้นแล้วความสัมพันธ์ระหว่างซองจูและจองอูก็ดูเหมือนจะไม่ได้ขยับไปจากเดิมการใช้ชีวิตในแต่ละวันของพวกเขาแตกต่างกันมากเช่นเดียวกับห้องนอนที่ตั้งอยู่ห่างกันคนละฟากฝั่งซองจูตื่นนอนตั้งแต่เช้าตรู่ต่างกันกับจองอูรายนั้นส่วนใหญ่จะใช้ชีวิตโต้รุ่งแล้วค่อยเข้านอนในตอนเช้าซองจูทำกิจวัตรประจำวันทุกอย่างเสร็จสิ้นแล้วจึงเข้านอนในช่วงเวลาประมาณเที่ยงคืนซึ่งในช่วงเวลานั้นเป็นช่วงเวลาที่จองอูกำลังเริ่มต้นวันใหม่ของตนเองเดิมที่พวกที่ทำงานเกี่ยวกับด้านดนตรีก็เป็นมนุษย์ประเภทที่ใช้ชีวิตในตอนกลางคืนเหมือนกันหมดอยู่แล้วเขาจึงไม่ได้ใส่ใจทำเหมือนมันไม่มีอะไรผิดแปลกแต่ว่าทุกๆครั้งที่ซองจูได้เห็นจองอูแบบนั้นก็มักจะทำให้เขานึกถึงซองฮีจนเผลอทำหน้านิ้วคิ้วขมวดออกมาจองอูที่โดนซองจูทำท่าทางโมโหใส่โดยไม่ทราบสาเหตุก็ไม่ได้แสดงท่าทางตอบสนองอะไรเป็นพิเศษไม่ว่าซองจูจะแสดงอากัปกิริยาอย่างไรดูจะไม่สามารถสะเทือนจองอูที่ทำตัวเหมือนป้อมปราการคนนั้นได้เลยแน่นอนว่าการที่จะเห็นอีกฝ่ายออกมาข้างนอกนั้นไม่ใช่เรื่องง่ายทุกครั้งที่ออกมาก็เพียงจัดการธุระของตัวเองเสร็จแล้วก็กลับเข้าห้องไป วนไปวนมาอยู่แบบนี้เท่านั้นแต่ว่าพอถูกอีกฝ่ายทำเมินเฉยไม่ได้สนใจก็พานให้หงุดหงิดพอมากเข้าก็เพิ่มพูนเป็นความโกรธและพานหาเรื่องทะเลาะกับอีกฝ่ายเวียงใส่อีกคนที่เมินเฉยใส่เขาแล้วเอาแต่เก็บตัวทำงานอยู่ในห้องทำตัวไม่ต่างกับพวกเต้นกินรำกินเลยสักนิดนั่นทำให้เขาโดนตอกกลับมาด้วยน้ำเสียงเหนื่อยๆว่านายเองก็เต้นกินรำกินเหมือนกันในที่สุดซองจูก็ตระหนักได้ว่าตัวเองไม่สามารถเอาชนะจองอูได้เลยดังนั้นเขาจึงตัดสินใจโทรไปหาดังงยอนอีกครั้งไอ้นั่นจะอยู่ที่นี่ไปจนถึงเมื่อไหร่บอกให้ทนทนไปสักพักหนึ่งใช่ไหมหานี่มันเรียกว่าสักพักงั้นเหรอนี่ฉันไม่ได้หูหนวกนะเลิกตะโกนสักทีแล้วนี่อยู่ไหนเวลาที่ไม่มีงานพี่เคยเห็นผมไปที่ไหนนอกจากห้องตัวเองหรือไงแน่นอนว่าต้องอยู่ที่ห้องน่ะสิไม่สิเรื่องสำคัญตอนนี้มันไม่ใช่เรื่องที่ผมจะอยู่ที่ไหนสักหน่อยผมถามว่าพี่จะจัดการยังไงต่อโธ่เว้ยไอ้เจ้านี่ก็บอกว่าไม่ได้หูหนวกไงสงสัยว่าจะต้องอยู่แบบนี้ไปถึงเมื่อไหร่งั้นสิถึงอีกคนจะเอาแต่เถียงฉอดๆอย่างไม่ยอมแพ้แต่ดงฮยอนก็ยังคงนิ่งเฉยแม้จะพยายามก่อความวุ่นวายด้วยพลังทั้งหมดที่มีแล้วแต่ถ้าฝ่ายตรงข้ามวางเฉยใส่เสียทั้งหมดมันก็ไม่เกิดประโยชน์ใดๆทำไมคนรอบตัวเขามันถึงได้เป็นแบบนี้เหมือนกันหมดซองจูได้แต่อดครวญอยู่ในใจแล้วถอนหายใจเฮือกใหญ่ออกมาเฮ้อเสียแรงเปล่าจริงๆแค่บอกมาก็พอว่าจะต้องทนไปถึงเมื่อไหร่ไอ้เรื่องนั้นฉันเองก็ไม่รู้เหมือนกันฉันบอกไปว่าอยากจะอยู่ถึงเมื่อไหร่ก็อยู่ไปเถอะลองถามจองอูดูสิเออแล้วนี่ทำความรู้จักกันแล้วใช่ไหมทำแล้วถามชื่อก็เหมือนไม่ได้ถามถึงยังไงก็ไม่ได้เรียกชื่อกันอยู่แล้วแต่ว่าพี่นี่มันไม่เหมือนที่เคยคุยกันตอนแรกนี่ไอ้ที่ไปพูดว่าอยากอยู่ถึงเมื่อก็อยู่เนี่ยมันใช่เรื่องหรือไงหาอันที่จริงนายอยากจะพูดว่าหมอนั่นอยู่ร่วมกับคนอย่างฮันซองจูได้อย่างสงบสุขใช่ไหมคงจะแปลกใจใช่ไหมล่ะเพราะคาดเดาไว้ว่าไม่นานก็คงจะย้ายออกไปแต่กลายเป็นว่ามาปักหลักนานกว่าที่คิดซะอย่างนั้นนี่คงเป็นเพราะจองอูนิสัยดีมากละสินะอะไรนะนิสัยดีงั้นเหรอยิ่งกว่าคนบ้าซะอีกซองจูชี้ปากอย่างไม่ชอบใจในคำพูดของดงฮยอนคำพูดมันก็เป็นแค่เพียงคำพูดเท่านั้นแต่ซองจูก็คิดไปแล้วว่าจองอูคงเป็นประเภทตีสองหน้าใส่คนรอบข้างอย่างแน่นอนต่อหน้าเขาก็ทำตัวเป็นพวกไม่หือไม่อืออะไรสักอย่างมองเหมือนเขาเป็นสิ่งของแต่พอตอนมินซิกมาก็สวมหน้ากากแซงเป็นพวกอัธยาศัยดีแบบนั้นยิ่งทำให้เขาไม่พอใจเป็นเท่าตัวปัญหาไม่ได้มีแค่นี้ไอ้เวรจองอูนั่นคงตั้งใจจะเอาชนะเขาทุกวันนี้แม้แต่มินซิกก็เป็นไปด้วยไม่ใช่แค่เรียกอีกฝ่ายอย่างยกย่องว่าพี่เท่านั้นตอนเรียกไอ้บ้านั่นว่าพี่ก็ทำท่าทางประจบเอาใจมันด้วยเห็นแบบนั้นแล้วทำเอาเขารู้สึกโมโหจนแทบคลั่งตายแต่ว่าเขาก็ไม่สามารถที่จะฟ้องเรื่องนี้กับดงฮยอนโดยตรงได้ลองถ้าฟ้องไปแล้วไม่โดนด่ากลับมาว่าทำตัวเรียกร้องความสนใจก็คงดีไป ซองจูตั้งใจว่าจะพยายามพูดถักถางอีกฝ่ายด้วยความรอบคอบอย่างที่สุดการที่พูดอะไรไปก็เอาแต่นิ่งเงียบไม่พูดไม่จานี่เรียกว่านิสัยดีงั้นเหรอไอ้นิสัยดีที่พี่พูดมาเนี่ยมันคืออะไรกันแน่อะไรที่มันตรงข้ามกับฮันซองจูก็คือนิสัยดีนั่นแหละเรื่องง่ายๆแค่นี้ก็ยังต้องมาถามกันอีกเหรอนี่และในวันนี้ก็ทำให้ซองจูได้ตระหนักแล้วว่าแม้แต่ดงฮยอนก็พลอยเข้าข้างหมอนั่นไปอีกคนด้วยทันทีที่เขาแผดเสียงตะโกนใส่หูโทรศัพท์ก็ได้ยินเสียงหัวเราะฮ่าฮ่าดังลอดออกมาจากโทรศัพท์ที่ถืออยู่ดงฮยอนหัวเราะจนพอใจแล้วจึงได้เอ่ยถามซองจูที่กำลังหอบหายใจยังหนักด้วยอารมณ์โกรธที่ยังไม่ลดลงมินซิกบอกว่าพวกนายกินข้าวร่วมโต๊ะกันด้วยนี่แค่ครั้งเดียวเท่านั้นแหละไอ้อะไรแบบนั้นน่ะอะไรแบบนั้นมันคืออะไรล่ะก็แบบนั้นแหละยังไงก็ไม่ได้ญาติดีกันคุยกันหรือก็ไม่ถึงจะเจอหน้ากันบ้างแต่ก็ทำเหมือนไม่รู้ไม่ชี้ไปเท่านั้นยังไงซะไอ้นั่นมันก็แค่พวกประสาทจองอูเองก็บอกว่านายประสาทเหมือนกันหามันบอกงั้นเหรอไอ้เวนเอ๋ยดงฮยอนสูดหายใจเข้าลึกพยายามเกลี้ยกล่อมซองจูที่ตอนนี้กำลังแผดเสียงตะโกนอย่างน่ากลัวด้วยอารมณ์โกรธที่เดือดปุดๆขึ้นทันทีที่คำนั้นหลุดออกจากปากเขาไม่คิดเลยว่ามันจะกลายเป็นเรื่องไปได้แล้วภาพเหตุการณ์ในวันนั้นวันที่จองอูในสภาพที่เหมือนคนใกล้ตายมาหาเขาแล้วอ้อนวอนขอให้ช่วยก็ได้ผุดวาบเข้ามาในความคิดพี่ได้โปรดช่วยผมด้วยเถอะครับจองอูที่มาเพื่อขอความช่วยเหลือจากเขาในสภาพใบหน้าซูบตอบตาลึกโบยืนก็แทบจะทรงตัวไม่อยู่ภาพตอนนั้นยังติดตาเขาอยู่เลยจองอูที่เติบโตมาในสภาพแวดล้อมที่ไม่สู้ดีนักทำให้เจ้าตัวมีสภาพจิตใจที่น่าเป็นห่วงอยู่เสมอพอโตเป็นผู้ใหญ่ถึงได้หลุดพ้นจากพ่อแม่ที่คอยทารุณและไม่เคยใส่ใจมาได้แต่ทว่าบาดแผลที่ได้รับมาทั้งทางร่างกายและจิตใจมันได้ฝังรากลึกและคอยติดตามทำร้ายจองอูอยู่เสมอคนรอบข้างที่ไม่อาจทนดูเฉยๆได้จึงพยายามช่วยเหลือกันในทุกทางทว่าก็เหมือนจะไม่มีอะไรดีขึ้นมาแม้แต่น้อย จบกันไปอีกแล้วสำหรับตอนนี้นะครับฝากกดไลค์กด Subscribe กดติดตามให้กำลังใจในการทำตอนต่อไปด้วยนะครับ